เตรียมพร้อมให้ดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแน่นอน ไม่มีทิศทางใดที่สภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้น เว้นสิ่งเดียว เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล สวัสดีครับ มาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ สภาวะเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะครับ แน่นอนฮะ ทั้งเศรษฐกิจของโลก เศรษฐกิจของไทยถูกจับตามองไปอย่างมากว่าเศรษฐกิจในอนาคตจะเป็นอย่างไร
ขอแต่ตรงนี้ว่าป้าฟองว่าเพื่อนฟองป้าฟอง
ค่ะ
จะขายหุ้นทุกตัวออกก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปด
อื
เพราะพูดในทุกรายการรวมทั้งรายการของเพื่อนวีระและน้องนุ่นเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากว่าหลังจากนั้นยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าเราจะเริ่มเข้าเคราะห์ทางเศรษฐกิจ
ม
แจกเงินหมื่นคือการทำนโยบายซึ่งตำน้ำพริกละลายแม่น้ำถ้าคุณคิดว่าดีคุณทำแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะก่อนหนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
ไม่ว่าอะไรเนี่ยมันจะปะทุขึ้นมาให้เราเห็นยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าเคราะห์หนักทางเศรษฐกิจในระดับน้องๆต้มยำกุ้งยี่สิบเอ็ดเมษายนหก
ค่ะ
แปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าแล้วเราต้องทนทุกข์ทรมานยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบช่วงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าถึง ยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบวันเกิดเมืองอีกปีหนึ่งอะป้าจะไปซื้อของถูก
โอ้
เพราะฉะนั้นนี่พูดไว้ตลอดพูดทุกรายการที่ไปออกเขียนทุกแห่งที่ไปว่าข้าพเจ้าไม่ไว้ใจเศรษฐกิจปี
ค่ะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มวันเกิดเมืองเป็นต้นไปตอนนี้อะไรอะไรมันก็ส่อเขาแล้ว
แสดงว่าป้าฟองกำลังจะบอกว่านี่คือสัญญาณของคนอาจจะตกงาน เยอะๆในปีหน้าเหรอคะ
ปีใหม่นี้บอกได้อย่างเดียวเรื่องเศรษฐกิจหนึ่งอย่ามีหนี้
อืม
เราเป็นคนอย่ามีหนี้รัฐบาลจะเป็นยังไงให้ท่านแก้เพราะว่าท่านมีสำรองเงินตราต่างประเทศหลวงตามหาบัวแบงค์ชาติสะสมไว้เยอะ
ค่ะ อืมอืม
เราอาจจะไม่เจอหนักก็ได้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่
ค่ะ
ปีหน้าคนรวยแล้วจะรวยอีก
อ๋อ
บริษัทใหญ่แล้วก็จะใหญ่อีก แต่บริษัทเล็กแล้วก็จะเจ๊ง อันนี้คือสิ่งที่น่าสงสารที่สุด เพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนบริษัทใหญ่เขามีหนทางของเขา
อืม อืม
แล้วเราเป็นบริษัทลูกเราก็ทำอะไรยากใช่ไหมคะอันนี้พูดถึงคนไทยก่อน
ครับผม อืม
แต่ว่าต่อไปเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจเฉพาะคนไทย
อือฮึ
หากินยาก ต่างชาติเข้ามาเยอะแล้วมาแทนที่ตำแหน่งการทำงานของคนไทยนะคะ
เหรอครับ? อา
อันนี้เราเห็นอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเยอะกว่านี้
ใช่
แล้วก็จะเห็นชัดเจนเป็นกฎหมายที่ดูเหมือนจะถูกต้อง
อา อืม
ด้วย อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งการค้าขายค้าขายกับต่างชาติจะทำได้ดีกว่าค้าขายกับคนในประเทศ
อืม ครับ อ
นะคะมองชัดๆเลยว่าอสังหาเนี่ยร่วงแน่นอน
ื ม
ถ้าขายคนไทยโดยเฉพาะ
สวัสดีครับสินแสเก่งครับ วันนี้จะผ่าดวงเมืองวิกฤต ดวงเมืองประเทศไทย วันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยไม่รอด จากสถานการณ์ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงเมืองประเทศไทยมีผลปะทะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งสร้างความไม่ไว้วางใจเป็นศัตรูก่อให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นก่อให้เศรษฐกิจนั้นล่มสลายเพราะฉะนั้นในการบริหารงานของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องจับตาดูให้ดีว่าการทำงานนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหนจะก่อให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นหรือไม่ เวรกรรมประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยมีข้าราชการฉ้อฉลรับสินบนหวังตำแหน่งโดยมิชอบโดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียของประเทศ ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลตลอดจนถึงเหล่าบรรดานักการเมืองเห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดี จาก
จริงๆแล้วประเทศไทยแทบมันจะไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก มีแต่เลวลง เศรษฐกิจก็ยังติดขัดอยู่ ผมยังไม่เคยเห็นพรรคเพื่อไทยทำอะไรเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้ยั่งยืนเลย มีแต่เอาเงินงบประมาณมาแจกประชาชนเพื่อหวังเสียงแค่นั้นเอง ภูมิรัฐศาสตร์โลกมันจะเกิดสงครามเป็นหย่อมๆ จะมีแนวโน้มขยายอาณาเขตสงครามออกไปไหม ขยายแน่นอน ประเทศไทยก็ไม่มีอะไรละ นอกจากเศรษฐกิจที่เลวร้ายลง และภาวะสังคมจะเลวร้ายลงกว่าเก่า กรณีแตงโม กรณีชั้น สิบสี่ คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมในปีหน้า ถ้าดูตามตำราโหราศาสตร์ ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภจะทำให้เกิดการพลิกผันในวงการเศรษฐกิจการเมืองการคลัง และเศรษฐกิจของโลก ราคาทองคำบิตคอยน์จะผันผวน หุ้นไทยและทองไทยยังมีโอกาสขึ้นต่อไป แต่วงการสงฆ์วงการศึกษานักวิชาการองค์กรอิสระและตุลาการจะเกิดความพลิกผันเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิด
เจฟองสนามจ้ามอนจันทร์นะครับก็มีการทำนายดวงนะบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะเข้าสู่สภาวะอย่างหนักตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป นะครับและก็มีโอกาสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหมอดูอีกหลายท่านนะก็พูดทำนองเดียวกันนะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งทักษิณมีเส้นทางที่อาจจะต้องเดินทางออกจากประเทศไทยและถึงขั้นอาจจะเกิดการรัฐประหารเลยทีเดียว
อาจารย์ยังฝังยังยัง ฝังใจที่จะมั่นใจกับ นายกคนที่สามสิบเอ็ดอีกเหรอครับ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเกิดปี สองห้าสองเก้า ปี สองพัน สองห้าสองเก้า เนี่ยเป็นปีขานเมื่อมาเจอปีมะเสง สองห้าหกแปด เนี่ยเป็นปีที่จะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเป็นปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากเดือนมกราวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปปัญหาต่างๆที่จะเป็นมรสุมให้เกิดขึ้นกับตัวของนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นแน่นอนครับ
อันนี้ตามโหราศาสตร์อ่า
ดูว่าจะเอารอดหรือไม่ใช่ตามโหราศาสตร์แต่
แต่
แต่ คุณอุ๊งอิ๊งมีบิดานะครับที่มาคอยประคับประคองอยู่
ดวงคุณพ่อช่วยดูแล
ใช่ ช่วยประคับประคองอยู่
ค่ะ
แต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวัวเนี่ยจะประคับประคองเสือได้ไหม
อุ๊ย
เพราะว่าปีเกิดของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเกิดปีฉลู
ค่ะ
สองสี่เก้าสอง สองสี่เก้าสองเนี่ย จะพาปีขานเนี่ยให้ไปได้รอดพ้นหรือเปล่าแต่ในดวงของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีดวงแตกแยกนะ มีดวงปะทะมีดวงแตกแยก มีดวงสับสนมีดวงขัดแย้งเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ย จะก่อให้เกิดการพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองต้องไปอยู่ในต่างถิ่น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เมื่อดวงชะตาของคุณพ่อเป็นปีที่เกื้อกูลส่งเสริมแล้วดวงชะตาของคุณพ่อเนี่ยก็เป็นปีที่สมพงษ์กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย คุณทักษิณจะกลับเข้ามาช่วย ดูแลตำแหน่งให้ลูกสาวได้หรือไม่
หรือจะกลับมาเป็นนายกเอง
หรือจะกลับมาเป็นนายกเอง
อุ้ยตายเดียนก็ถามไปอย่างนั้นนะคะแต่
ก็อาจารย์เดาถูกใจไง
แต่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 เดียนถามสินแสหน่อยสิคะ
ครับ
มีอย่างหนึ่งที่เดียนกลัวกลัว บ้านเมืองเราอ่ะมีก่อวอร์ดเดียนไม่อยากเห็นคนไปลงถนนพูดง่ายเดียนกลัวม็อบอะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องทำมาหากิน
ครับ
จากดวง ปีหน้าจะอู่สื่อไหมคะเราจะมีเรื่องมีราวไหมคะ
นั่นน่ะสิครับ อาจารย์คิดอาจารย์คิดว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่พูดไปแล้วเนี่ยบอกว่ามันเป็นดวงแห่งความขัดแย้งของบ้านเมือง เมื่อดวงความขัดแย้งของบ้านเมืองเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำว่าผู้นำเนี่ย จะทำให้มันมีปัญหาขัดแย้งหรือไม่
ค่ะ
ถ้าถ้าบ้านเมืองมันจะมีความขัดแย้งแต่ผู้นำเนี่ยพยายามจะคลี่คลายปัญหาต่างๆให้ลดน้อยลงไป
ค่ะ
ปัญหามันก็ไม่เกิดครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเจ้าบ้านเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยปัญหา
เดียนเดียน
เจ้าบ้านเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาทำให้ลูกบ้านเนี่ยภายในภายในครอบครัวตัวเองวุ่นวายเนี่ยปัญหามันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันเองอันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อผู้นำ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน กลุ่มหนึ่งก็เชียร์นายกอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องการนายก และอย่างเงี้ยบ้านเมืองจะสงบได้ยังไงครับอาจารย์
ค่ะทีนี้เดียนเดียนถามพรรคร่วมรัฐบาลหน่อยสิคะ
ครับ
อ่าใครๆเขาก็เรียกท่านว่าเสี่ยหนู
ครับ
ท่านอนุทินนะ
ครับ
ดวงท่านปีหน้าจะเป็นยังไงคะจะเป็นดวงที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรืออะไรในครม.ไหมคะเพราะเดียนเห็นเขาก็หึมห้ำหึมห้ำเดี๋ยวก็ไปตีกอล์ฟกันเดี๋ยวก็บอกว่าอ๋อไม่เดี๋ยวอดีตนายกก็บอกว่าหล่อเร็วไปเดียนก็เลยไม่รู้ตกลงเขาเลิฟกันจริงไหมคะ
มีอยู่ช่วงหนึ่ง คุณเนวินชิดชอบ คู่ซีของคุณอนุทิน
ค่ะ
ได้ไปพบคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ
ก็มีการเจรจากัน ถามว่า
เขาไปเจียกอปีไปกินกาแฟกินขนมแล้วก็กลับมั้ง
แล้วแล้วกินกินกาแฟแล้วกินกาแฟแล้วไม่คุยเหรอครับอาจารย์
อาจจะคุยสบายดีไหมเออบ้านสวยแล้วก็กลับ
ในดวงชะตา ในดวงชะตาของคุณอนุทินเนี่ย
ค่ะ
เกิดปีสองห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
มีดวงชะตาที่ขัดแย้งเป็นศัตรูกับคุณทักษิณชินวัตร
อ๋อเหรอ
พูดอย่างทำอย่างพูดอย่างคิดอย่าง แล้วจะสามารถเดินด้วยกันได้ไหมในเมื่อชีวิตของคุณสองคนเนี่ยเป็นเส้นขนานกัน โอเคเจอหน้าเอาใจเจอหน้าพยักหน้ายินดีช่วยเหลือแต่ในขณะเดียวกันนั้น ในดวงชะตานั้นเมื่อพูดจาไม่เข้าใจกันสวนทางกันอะไรมันจะเกิดขึ้นปัญหาที่จะ
อืม
ให้ได้เป้าหมายตามที่ คุณอนุทินต้องการเป็นไปไม่ได้ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะปีหน้าเนี่ยในคอรมอเรียนว่าสินแสคงจะต้องมีวันเดือนปีเกิดหมดดวงการเมืองใครรุ่งสุดปีหน้า เป็นดาวเด่นทางการเมือง
หาลุง หาลุงยากครับ
อายา
หาลุงยาก
อาเทงก็ไม่ได้อ่าพิธาก็บอ
แพทองธารก็ไม่ได้นะครับคุณทักษิณ คุณทักษิณโอเค
คุณทักษิณอามาก่อน
ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้
ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้
อนุทินก็ไม่ได้
เอาเหรอ
พีรพันธ์นี่แย่มากๆตกดวง
อุ้ยทำไมล่ะท่านพีของเด่นดวงตกเหรอคะ
ตกดวง พีรพันธ์ปีกุลนะครับอาจารย์เจอมรสุมนะ
อ๋อเหรอ
ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เริ่มคุกรุ่นแล้วนะ
เหรอ
เริ่มคุกรุ่นแล้วจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยต้องจับตาดูจะถูกเขี่ยออกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยครับ
อืม
จริงๆแล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงมากครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจก่อนนะครับ คุณส่วนสังเกตไหมฮะ รัฐบาลของเพื่อไทย รัฐบาลของภูมิใจไทยรัฐบาลของรวมไทยสร้างชาติ รัฐบาลของ พรรคชาติไทยพัฒนา ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้อยู่มาสองปีแล้วนะครับ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้มีแต่แย่ลงแย่ลงแย่ลง ทำได้อย่างเดียวฮะ แจกเงินกับแจกเงินและแจกเงิน นะครับแล้วก็สร้างความฝันโอ้ยดีแน่นอนดีนะนู่นปีเจ็ดศูนย์ดีแน่ จำได้ไหมฮะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็บอกดีแน่นอนถ้าพิธาเข้ามาบริหารนู่นแต่ปีเจ็ดศูนย์นู่น เงินก็จะแจกปีเจ็ดศูนย์นู่น สิ่งเหล่านี้เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ การที่ทักษิณชินวัตรออกมาบอกว่าเศรษฐกิจจะดีดีแน่นอนนะฮะมันแย่ นะเอาคณะ รัฐประหารเนี่ย คนง่าวหรือคนโง่เนี่ยมาบริหารนึกว่าจะเอาคนฉลาดเข้ามาบริหาร ทำให้วันนี้สามปอจับมือกันแน่นเปี้ยเลย ผมใช้คำว่าแน่นเปี้ยนะ นะครับถามว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นหรอก จะตกต่ำยิ่งกว่านี้ เรารู้ได้ไงว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดี หนึ่งสถานการณ์ของโลกคุณส่วนดูสิฮะ สงครามเกิดเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานไม่ว่าจะเป็นปากีสถาน ไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย นะครับไม่ว่าจะเป็นในพม่า ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ไม่ว่าจะเป็นในซีเรีย เกิดสงครามแบบนี้หมายความว่า สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปตกต่ำกำลังเร่งปฏิกิริยา ในการขายอาวุธ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะอะไรเพราะพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันทรัมป์ก็จะเอาบิตคอยน์มาสร้างเกมใหม่ขึ้นมาโดยไม่มีทองมาค้ำประกันตัวเลขลอยๆขึ้นมาแหละมาซื้อซื้อกันหน่อยเงินมาลงหน่อย นี่คือหลักกลยุทธ์ของฝั่งสหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่าโอกาสฟองสบู่แตกสูงมาก อัตราเงินเฟ้อสูงมาก เพราะไม่มีทองมาค้ำประกันไง ในส่วนประเทศไทยเรารู้ได้ไงมันไปไม่รอดละ หนึ่งมันแจกเงิน แจกเงินรอบที่หนึ่ง บอกโอ้ยเพื่อไทยมากินดีอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้ เป็นไงฮะสองปีครับละมีกินมีใช้กันยัง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันยัง สามปงสามปอปิดไปละสามสวงสวปิดไปหมดละ เป็นไงฮะมีกินมีใช้นี่คือเราสิ่งที่เราเห็น และที่สำคัญคือเขากำลังแจกเงิน อีกระลอกหนึ่งสะท้อนให้เห็นคืออะไรเขาไม่รู้จะแก้วิธีไหนคือจนปัญญาละถ้าการจะแจกเงินคือ หมดหนทางจะแก้ไขปัญหาละ คือใช้วิธีเดียวคือแจกเงิน ประชานิยมคือประชาชนชอบ แต่สิ่งที่ตามมาความเสียหายทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้น และการแจกเงินครั้งนี้อีกรอบนึงเนี่ยแจกแค่ สี่หมื่น ล้าน ยืนยันฟันธงเลยไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะฮะคนอายุหกสิบปีขึ้นไปแจก นะผมถามเนี่ยคนอายุหกสิบปีขึ้นไปมีกี่คนที่จ่ายภาษีคุณส่วนทราบไหมฮะ มีคนไทยเพียงสี่ล้านคนฮะ ที่จ่ายภาษี ที่เหลือไม่ได้จ่ายภาษี จ่ายภาษีทางอ้อมทั้งนั้นเลย คนสี่ล้านคนต้องแบก คนทั้งหมดตอนนี้สิบสี่ล้านคนล็อตแรก จ่ายไปแล้วนะ อ้างว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะทั้งที่ขัดรัฐธรรมนูญขัดพรบวินัยการเงินการคลังนะแต่ ปรากฏว่าเขาก็แจกนะ รอบนี้เขาจะแจกอีก สี่หมื่น ล้าน นะครับให้กับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป กฤษฎีกา นะคือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลก็เตือน นะ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตือน ที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็เตือน ถ้าไม่ฟังเขาจะแจกอยู่ นั่นหมายความว่าไม่บอกก็รู้เลย เศรษฐกิจเละแน่ๆเลย นะฮะที่ผ่านมาแจกรอบแรกบอกโอ้เศรษฐกิจจะดี พายุจะหมุนหมุนหรือยังฮะเห็นหมุนไหม หมุนได้กี่วัน นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นฟันธงเลยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เจ๊ฟองสนามจามอนจันทร์ดูหลักสถิติเชิงโหราศาสตร์มาทำนายดวงเมือง บอกว่าจะเหมือนปี สองพันห้าร้อยสิบ อ่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ crisis หรือฟองสบู่แตกมีความเป็นไปได้สูงไหมสูงมาก นะครับพูดในภาคปฏิบัติการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเชิงการบริหารเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ เพราะทักษิณเอง และพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะอย่างนี้เขารวมกันหมดนะ สามพรรคสี่พรรคพรรคลุงพรรคเลรวมกันหมด คือนักการเมือง เขาไม่ใจไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ชาติ พอเขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ชาติหุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกแล้วว่าการตั้ง คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเขาไม่วางแผนทีละยี่สิบปีเขาวางแผนทีละห้าสิบปี และจนถึงวันนี้ รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยไปมองเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ มาใหม่ก็จะทำใหม่ ทำใหม่ ให้เลี้ยงตัวเป็นวัน ลิงแก้แหพูดง่ายๆ ประชาชนจึงขาดความเชื่อมั่น นะครับพอประชาชนขาดความเชื่อมั่นสิ่งที่ตามมาคืออะไร เศรษฐกิจมันก็ตกต่ำดิเพราะสภาวะเศรษฐกิจจะขึ้นจะลงเนี่ย มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นของประชาชน นะครับและทักษิณเองอยู่นอกประเทศถึงสิบเจ็ดปีไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ชาติ ขี้โม้อย่างเดียวอย่างที่ท่านเห็นนะโอ้ยดีเศรษฐกิจดีด่าคนอื่นแจกเงินด่าคนอื่นแจกเงินแต่พอลูกตัวเองโอ้ยมันถูกต้องหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับยืนยันฟันธงเลยนะฮะเตรียมพร้อมให้ดีปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแน่นอนไม่มีทิศทางใดที่สภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นเว้นสิ่งเดียว เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป